ชื่อมนกิจเท้าลอมเนาะชื่อเอกแล้วก็อายุประมาณ 43 ปีละ พิการมาประมาณก็คือ 20 กว่าปีอะฮะพิการตั้งแต่อายุ 16 ตอนนี้ก็ทำอาชีพที่เป็นฟรีแลนซ์เกี่ยวกับกราฟิกเรื่อง 3D ของผมมันจะเป็นงานทำภาพ 3D ที่เป็นแนวสถาปัตย์แต่ว่าของผมมันจะไม่ลงลึกถึงขั้นเป็นผู้ออกแบบแต่จะเป็นเหมือนกับแค่เป็นผู้ทำภาพ 3D ต่อจากที่เขาออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วคือทำภาพเพื่อการตลาดของบ้านและให้ลูกค้าไปขายทั้งงาน ภาพภายนอก บ้านภายในบ้านแล้วก็วิดีโอแอนิเมชันครับผม จุดเด่นของผมนี่ก็คือต้องการแบบบรรยากาศให้บ้านมีสวนสนามหน้าบ้านที่มันแบบกว้างๆดูให้มันแบบ คือมันเหมือนกับมีชีวิตจะต้องมีแบบ เงาทาบตัวบ้านบ้างมีใบไม้มีนกมีอะไรที่มันแบบโผล่ๆออกมาบ้างเงี้ยเพื่อจะได้มันดูธรรมชาติมากขึ้นกว่าเดิม ประมาณปี2ก็คือนั่งหลังกระบะ20กว่าคนเขาก็ขับรถไวด้วยเนาะมันมาทำให้ยางระเบิดแล้วก็มันทำให้พลิกคว่ำแล้วผมก็ไม่รู้สึกตัว คือท้ายทอยน่าจะลงกระแทกกับพื้นเงี้ยทำให้กระดูกต้นคอท้ายทอยข้อที่4มันหักทับเส้นประสาททำให้ตั้งแต่คอลงไปเนี่ยมันไม่มีความรู้สึกแล้วก็ไม่มีแรงหมอก็บอกว่าเราจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนะคือเราตั้งแต่นั้นคือเราก็ยังไม่เชื่อหมอเนาะว่า คนพิการแบบทั้งตัวจะขยับได้แค่หัวกับคอเนี่ยมันมีด้วยเหรอ แล้วผมนะก็คือพิการพอเห็นพ่อต้องหาเงินแม่ต้องหาเงินน้องสาวต้องเรียนทั้งที่เรานะควรจะเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยซ้ำมันก็เหมือนกับว่าเราจะต้องรับผิดชอบทุกคนในครอบครัวแต่ว่าเราพิการ ก็เลย ตั้งเป้าว่าเราจะต้องหารายได้ช่วยครอบครัว จากรายได้ประมาณวันละหลัก10 บาทเนี่ยกลายได้มาเดือนประมาณหลักหมื่นนะสำหรับผมก็คือมันดีใจมากๆที่คิดว่าตัวเองนะอาจจะแค่นอนหายใจไปประมาณรอความตายแต่ว่าพอเราได้เงินหลักหมื่นแล้วมันรู้สึกว่าเราสามารถดูแลที่ทางบ้านได้ด้วย มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่าคือเราทำได้ อาจจะต้องใช้ทักษะแบบมากกว่าคนปกติทั่วๆไปเนาะจะต้อง up แบบ skill ขึ้นมาหรือจะต้องทำสวนมากขึ้น ก็คือผมได้รู้จักกับน้องคนหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับ One Heart NFT แล้วก็ผมก็ได้ลองถามว่า พวกงานกราฟิกพวกนี้มันคือจะต้องทำประมาณไหนและจะขายยังไงแล้วก็ทำให้เราแบบได้รู้มากขึ้นว่ามันสามารถทำได้โดยที่ใช้เหรียญคริปโตพวกนี้ในการซื้อขายแล้วก็อาจจะประมูลในการเก็บไว้คือรายได้มันจะเยอะกว่าพวกในการขายกราฟิกอะไรพวกนั้นด้วยทำให้เรายิ่งสนใจมากขึ้น แม้ว่าเราจะพิการมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเราก็จะมีหัวใจ ดวงเดียวกันที่ชอบรัก งานในกราฟิกและเราก็อยากจะเผยแพร่ให้คนได้รู้จักและรับรู้งานของเรา เพิ่มมากขึ้นอยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาร่วมกันสนับสนุนกับโครงการ One Heart NFT ด้วยครับผม